วันนี้ก็พาเข้ามาเที่ยวในเมืองโซหุยประเทศเดนมาร์กอีกนะคะ ที่เก่าที่เดิมๆแต่ก็ดูไม่เบื่อนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้เป็นตึกของพิพิธภัณฑ์เมืองโซหุยประเทศเดนมาร์กนะคะ เมืองที่ครูคิตตี้อยู่อาศัยมาเป็นเวลา สิบแปด ปีแล้วนะคะ ที่เมืองนี้นะคะ สวยงามค่ะ จะเป็นอิฐถือปูนนะคะ อิฐแดงนะคะ แล้วก็โครงไม้นะคะ โบราณมากๆค่ะ แต่เขาก็มีการปรับเปลี่ยน มีการ เรโนเวทมาหลายยุคหลายสมัยนะคะ ตึกนี้ก็ เกือบพันปีแล้วนะคะ สวยงามค่ะ ตอนนี้จัดเป็นนิทรรศการเป็นพิพิธภัณฑ์ให้เห็นความเป็นอยู่ของคนโบราณในยุคกลางนะคะ ก็สวยงามค่ะ ก็พิพิธภัณฑ์ที่เดนมาร์กส่วนมากประมาณวันพุธนะคะ เขาจะให้เข้าชมฟรีนะคะ ถ้าตอนนี้ก็ต้องเสียตังค์นะคะ ด้านหน้าจะเป็นสีแดงสวยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมด้านหน้า อันนี้ให้ดูด้านหลังไปสักก่อนนะคะ เขารักษาบ้านดีมากนะ คงทนถาวรนะคะ ขึ้นไปข้างบนน่ะมีนิทรรศการที่สวยงามมาก เข้าไปดูบ่อยค่ะ เวลามีงานมีอะไรเนาะ บรรยากาศลื่นลมค่ะ คือข้างหลังตึกเหลืองนี่นะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะ เป็นสวนสมุนไพร สวนอะไรมีต้นไม้ มีชื่อบอกเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเคยพาชมแล้วคลิปก่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาอีกค่ะ ก็พามาให้ดูนะคะ ก็เห็นหลักกิโลโบราณเนาะ ก็มาไว้ตรงนี้นะคะ เมืองนี้ก็จะห่างจากโคเปนเฮเกน เจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะคะ ถ้าเดินทางโดยรถไฟหรือว่า รถยนต์ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงพอดีพอดีนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหน้าของตึกพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นสีแดงค่ะ โครงไม้นะคะ อิฐแดงแต่ว่าเขาทาสีแดงเนาะ มันก็เลยสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง คำว่าพิพิธภัณฑ์ภาษาอังกฤษเรียกว่ามูเซียมนะคะ ภาษาเดนมาร์กก็พอๆกันค่ะ สวยค่ะ ดูประตูทางเข้านะคะ หนักมากแล้วก็ใหญ่นะคะ บ้านเลขที่สวยค่ะ สิบเจ็ดค่ะ มันจะเป็นไม้โบราณนะคะ สมัยก่อนจะใช้ไอ้ไม้ ไม่ได้ใช้ไอ้เหล็กเนาะมันจะทนทานดีเหมือนกันนะต้องทาสีนะคะ ตึกมันไม่ต้องทาสีมันจะมีห้องใต้ดินนะคะข้างล่างฝาเขียวๆมีห้องใต้ดินสมัยก่อนจะเป็นที่เก็บของหรือว่า ใช้แทนตู้เย็นนะคะหลายอย่างจะใส่ตู้เย็นเอาไว้ข้างล่างมันจะเย็นนะคะ สูงค่ะตึกสองชั้นนะคะ เก่าแก่มากค่ะ